สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจหนองซอนแจ้งข่าวนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ลงมาเบิ่งห้วยครับพี่น้อง ห้วยบ้านหนองซอนครับ ห้วยหน้าเนียครับเพิ่นเอิ้น มันสิเป็นตาได้กินปลารดบ่ล่ะครับพี่น้องปีนี้มันคือเป็นแนวนี้ นี่แหละ มาจอบสองเที่ยแล้วครับ ปลาหลายอัศจรรย์เลยครับนี่กันแม่นว่าย่ำเกี่ยวเขานี่ย่ำน้ำลงนี่ตอนนี้ หน้าเนียครับ บ้านหนองซอนมีหนองใหญ่พร้อม หนองนี่ปูปลาหน้าน้ำบ่อืดบ่อยากนะครับ พี่น้องมาหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ด้านหลังผมนะครับ โน่นดินแดงเพิ่นเดิน <coughs> ทางนี้มันห้วยพี่น้อง มาจอบดูๆนี่ มาจอบว่ามันสิมีปลาหลดบ่ซั่นเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ เนี่ย สิได้กินต้มส้มปลาหลดบ่ปีนี้ครับพี่น้องนี่แล้วจะได้กินต้มปลาหลดบ่ น้ำก็ไหลดีๆเด้พี่น้อง นี่ครับ ห้วยบ้านหนองซอนเฮา แต่ว่าเขางามนะครับพี่น้องปีนี้เขางามงามครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีฝนตกลิ้น ว่างช่วงบ่าย2บ่าย3นะครับเพจหนองซอนแจ้งข่าวก็รายงานไปแล้วนะครับ จะได้กินต้มปลาลดบ่ แต่เก่าไปร้านเรามาหาอยู่แล้วได้กินย้อนเหล้าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยทาง หน้าเหนียเฮาก็ได้ ปีนี้ตะล้านก็บ่เห็น จักเราไปใส่ได้ยินข่าวเราขายแตงโม ไปขายบักโม จะไปนำหาเราอยู่ ได้กินปลาย้อนเหล้าอยู่เด้ผู้ปีก็ได้ปลารดปลาควา นะครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดบ้านเฮาครับพี่น้อง หน้าเหนียครับปีนี้โอ้เขางามหลาย ถ่ายดอกนี่ครับเส้นทางสายนี้พี่น้องเขาก็มาแล่นออกกำลังกายมาหยังยามมื้อเช้าก็ มันอากาศดีครับพี่น้องขึ้นมาพี่ ออกจาก หมู่15มานะครับลงมานี่ทางเส้นนี้สิไปบ้านหนองคู เป็นถนนคอนกรีตนะครับขึ้นไปฮอดห้วยแดงโน่นแดงนะครับมองห้วยนะ แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับ ลงได้อีกทางหนึ่งคือข้างปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันเหลืองบ้านหนองซอนลงมานี่นะครับ เขางามครับ ทางนี้ก็ <coughs> สินายพอนายกเล่าแห่งบ่อยู่น้ำเฮาแล้วล่ะ มันไปแล้ว นะครับ แล่นออกกำลังกายโอ้คักพี่น้อง นะครับหน้าเนี้ยเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเด้อพี่น้องครับ เพจหนองซอนแจ้งข่าวครับ รายงานให้พี่น้องเบิ่งครับ ดินดำน้ำซุ่มครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าเนี้ยเฮา ทางเทิงเดี๋ยว คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางลุ่มอยู่ ทางหน้าทุ่ง นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเหนือบ้านหนองซอนครับ ดินดำน้ำซุ่มปลากุ้มบ่อนคือแขแกงหางปลานั่งบ่อนปานขางปลาลันมันยังบ่มีดอกมีแต่เสียงจักจั่นห้องคือฟ้าลงบน <laughs> แตกจนมนซิโนเซียวครับพี่น้องมีส่วนสุแนวแอนระบำลำฟอนบ้านหนองซอน นี่ครับ ลาพาจากพี่น้องไปเด้อครับฝากกดติดตามนะครับ